แม่นัดมาแล้วค่ะทุกคน แม่นัดกลับมาแล้ว กลับมาจากพักร้อนแล้วค่ะ แม่นัดกลับมาจากพักร้อนแล้วค่ะทุกคน อันนี้เห็ดพิษนะคะ เห็นไหมคะ เห็ดพิษค่ะ นี่คือแหล่งที่แม่นัดเก็บเห็ดตลอด เอ้า ไม่มีค่ะทุกคนเขาเก็บไปก่อนแล้ว มีแต่คนเก็บก่อนแม่นัดแล้วล่ะ นู่นข้างในหมาม่าเห็นแล้ว มาค่ะ โอ้ยคนเข้าป่าของแม่นัดอะดูดิ โอ้ย ไม่น่าบอกคนให้รู้เลย ไม่น่าบอกคนให้รู้เลย ไม่งั้นแม่นัดสบาย นี่ค่ะ มันจะมีอยู่หลงเหลืออยู่ดอกหนึ่งนะคะ เดี๋ยวไว้แม่นัดหายเหนื่อยว่างๆแม่นัด จะไปหา ให้ดูกันนะคะ จะไปหาเห็ดให้ดูกันค่ะ เอ๊ะมองเข้ามาเห็นอยู่หน้าดอกหนึ่งเมื่อกี้ ไหนอะ ไม่มีค่ะทุกคน แม่นัดมองเข้ามาเห็นดอกหนึ่งอยู่นะเมื่อกี้ ไม่มี เอ้าทำไมมองเข้ามาเมื่อกี้เห็นหนึ่งดอก อยู่งงเอามันหลอกตาแม่เนาะไม่มีแล้วตรงนี้ เห็นไหมคะทุกคนดอกใหญ่บานๆเพอเวอร์อยู่นั่นน่ะนั่นน่ะคือเห็ดนะคะอู้นดอกใหญ่ๆเลยนั่นน่ะคือเห็ดเลยค่ะ ลงไป เนี่ยเห็ด ดอกมันใหญ่แต่แม่นัดโอ้โหคนมาเก็บเยอะมากไม่เข้าใจว่าทำไม ดอกใหญ่เกินไปหรือเปล่าทุกคนมันเน่าแล้วนะคะ มันเน่าแล้วค่ะว้ายมีหนอนด้วยเบลเริ่มเบลเรอเบลเทอร์ โอ้ยใหญ่มากใหญ่มากจริงๆเลย ดอกใหญ่มากตรงนี้แต่ว่าเน่าแล้ว ข้างบนนี้ก็คงจะไม่มีค่ะทุกคนวันนี้แม่นัดชวนนะคะยังไม่ได้เห็ดเลยสักดอกเดียว เดี๋ยวไปดูดอกหนึ่งแล้วทุกคน มีหนอนด้วยน่ากลัว มีแต่รอยเขาเก็บค่ะ นี่เจอดอกหนึ่ง เจอดอกอุ้ยหนอนตัวใหญ่มาก เจอหนึ่งดอกนะคะ นี่ไงนี่ไงเนี่ยเห็ด เนี่ยอะไรเห็ดค่ะ เอาค่ะลูก โฮลา โฮลาโฟลาโฟลา ไหนเห็ดคะ ว้าวเห็ดเห็ดเห็ด
Dealen.
มาค่ะ นี่ค่ะลูกตัดอย่างนี้ค่ะ ไปต่อเผื่อมี ไปต่อเนาะทุกคนดูว่าจะได้เห็ดหรือเปล่าไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะ ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรแม่นัดก็ออกมาเดินเล่นๆสูดอากาศสบายๆตามภาษาแม่ แสดงว่าคนมาลุยเยอะเกินไปแล้วป่านี้ป่าแม่นะปกติแล้วป่าแม่รู้คนเดียวนะคะป่าเนี้ย แต่ว่า นะ ปีนี้ก็ไม่ค่อยขึ้นนะคะตรงนี้น่าจะไม่ค่อยขึ้นเท่าไหร่เท่าที่สังเกตดูแล้วน่าจะไม่ค่อยมี เพราะทุกปีมันจะเยอะมากทุกคน เยอะแบบ ไม่ขึ้นนะคะปีนี้มันน่าจะขึ้นน้อยจริงๆแหละเห็ดแต่มีแต่เห็ด เบื่อตายเบื่อนะคะ นี่ก็เห็ดที่เขาเก็บทิ้งเก็บขว้าง ไม่มีค่ะทุกคนเห็ด ไม่มีค่ะ
Mama, husker du skulle fanta?
ยะ ไม่มีค่ะทุกคน รอบนี้ แม่ไม่ได้เห็ดเลยค่ะทุกคนขอบคุณมากๆกดไลค์กดแชร์แม่นัทด้วยนะเดี๋ยวแม่นัทไปป่าครั้งหน้าแม่นัทจะต้องได้เห็ดแน่นอนครั้งนี้แม่นัทเพิ่งกลับมาจาก พักร้อนแม่ก็เลยมาแค่ป่าเล็กๆตรงนี้นะคะไม่มีแสดงว่าคนเก็บไปก่อนแม่แล้วกดไลค์กดแชร์รอแม่ได้เลยค่ะทุกคนขอบคุณค่ะ แม่นัทมาแล้วค่ะทุกคน แม่นัทกลับมาแล้วกลับมาจากพักร้อนแล้วค่ะ แม่นัทกลับมาจากพักร้อนแล้วค่ะทุกคน อันนี้เห็ดพิษนะคะเห็นไหมคะเห็ดพิษค่ะ นี่คือแหล่งที่แม่นัทเก็บเห็ดตลอดอ้าว ไม่มีค่ะทุกคนเขาเก็บไปก่อนแล้ว มีแต่คนเก็บก่อนแม่นัทแล้วล่ะนู่นข้างในหมาม่าเห็นแล้ว มาค่ะ โอ้ยคนเข้าป่าของแม่นัทอะดูดิ โอ้ย ไม่น่าบอกคนให้รู้เลย ไม่น่าบอกคนให้รู้เลยไม่งั้นแม่นัทสบาย นี่ค่ะ มันจะมีอยู่หลงเหลืออยู่ดอกหนึ่งนะคะ เดี๋ยวไว้แม่นัทหายเหนื่อยว่างๆแม่นัท จะไปหา ให้ดูกันนะคะจะไปหาเห็ดให้ดูกันค่ะ เอ๊ะมองเข้ามาเห็นอยู่หน้าดอกหนึ่งเมื่อกี้ ไหนอะ ไม่มีค่ะทุกคน แม่นัทมองเข้ามาเห็นดอกหนึ่งอยู่นะเมื่อกี้ ไม่มี เอ้าทำไมมองเข้ามาเมื่อกี้เห็นหนึ่งดอก อยู่งงเอามันหลอกตาแม่เนาะไม่มีแล้วตรงนี้ เห็นไหมคะทุกคนดอกใหญ่บานๆเพอเวอร์อยู่นั่นน่ะนั่นน่ะคือเห็ดนะคะอู้นดอกใหญ่ๆเลยนั่นน่ะคือเห็ดเลยค่ะ ลองไป เนี่ยเห็ด ดอกมันใหญ่แต่แม่นัทโอ้โหคนมาเก็บเยอะมากไม่เข้าใจว่าทำไม ดอกใหญ่เกินไปหรือเปล่าทุกคนมันเน่าแล้วนะคะ มันเน่าแล้วค่ะว้ายมีหนอนด้วยเบลเริ่มเบลเรอเบลเทอร์ โอ้ยใหญ่มากใหญ่มากจริงๆเลย ดอกใหญ่มากตรงนี้แต่ว่าเน่าแล้ว ข้างบนนี้ก็คงจะไม่มีค่ะทุกคนวันนี้แม่นัทชวนนะคะยังไม่ได้เห็ดเลยสักดอกเดียว เดี๋ยวไปดูดอกหนึ่งแล้วทุกคน มีหนอนด้วยน่ากลัว มีแต่รอยเขาเก็บค่ะ นี่เจอดอกหนึ่ง เจอดอกอุ้ยหนอนตัวใหญ่มาก เจอหนึ่งดอกนะคะ นี่ไงนี่ไงเนี่ยเห็ด เนี่ยอะไรเห็ดค่ะ เอาค่ะลูก โฮลา โฮลาโฮลาโฮลา ไหนเห็ดคะ ว้าวเห็ดเห็ดเห็ด
Dealen.
มาค่ะ นี่ค่ะลูกตัดอย่างนี้ค่ะ ไปต่อเผื่อมี ไปต่อเนาะทุกคนดูว่าจะได้เห็ดหรือเปล่าไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะ ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรแม่นัดก็ออกมาเดินเล่นๆสูดอากาศสบายๆตามภาษาแม่ แสดงว่าคนมาลุยเยอะเกินไปแล้วป่านี้ป่าแม่นะปกติแล้วป่าแม่รู้คนเดียวนะคะป่าเนี้ย แต่ว่า นะ ปีนี้ก็ไม่ค่อยขึ้นนะคะตรงนี้น่าจะไม่ค่อยขึ้นเท่าไหร่เท่าที่สังเกตดูแล้วน่าจะไม่ค่อยมี เพราะทุกปีมันจะเยอะมากทุกคน เยอะแบบ ไม่ขึ้นนะคะปีนี้มันน่าจะขึ้นน้อยจริงๆแหละเห็ดแต่มีแต่เห็ด เบื่อตายเบื่อนะคะ นี่ก็เห็ดที่เขาเก็บทิ้งเก็บขว้าง ไม่มีค่ะทุกคนเห็ด ไม่มีค่ะ
Mama, husker du Freddy?
ยะ ยะ ไม่มีค่ะทุกคน รอบนี้ แม่ไม่ได้เห็ดเลยค่ะทุกคนขอบคุณมากๆกดไลค์กดแชร์แม่นัดด้วยนะเดี๋ยวแม่นัดไปป่าครั้งหน้าแม่นัดจะต้องได้เห็ดแน่นอนครั้งนี้แม่นัดเพิ่งกลับมาจาก พักร้อนแม่ก็เลยมาแค่ป่าเล็กๆตรงนี้นะคะไม่มีแสดงว่าคนเก็บไปก่อนแม่แล้วกดไลค์กดแชร์รอแม่ได้เลยค่ะทุกคนขอบคุณค่ะเอ้า มาแล้วมาแล้วอย่าเฝ้ากำลังมาเอ้าพาพวกอพยพเข้าป่า <laughs> มาพาลาวพาซวยพาเขมรมาเข้าป่าแล้วเด้อพี่น้อง ไปตามไปจ้ะ หลายบ่สัว
ดอกใหญ่นึง
ไงบ่โอ้ยเพอเวอร์เยอะ คือมันงาม
คุณน่ะ
พูนนี่แม่ได้แล้ว3 ดอก
นะ เมืองนัด
ปาดคือไม่เบิ้งเบิ้งเบิ้งคือดอกมันใหญ่ค่ะพ่นพ่น
คุณน่ะเต็มอยู่
พูนทางพูน
เฮ้ยของเขาบางเสือเขาก็เอาเด้อ
เบิ้ง ปาดดอกใหญ่ เอาไปให้คนอื่นเขากินไงเจ้เนี่ยเดินทางหน้า นู่นนู่นข้างหน้าไอ้ดอกข้างหน้างาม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 นี่คือเอา
บ่คุณน่ะคุณน่ะ
ปาดนี่เห็ดเดินนี่มันแก่แล้วบ่มีไผมาว้า ปาดเห็ดข้างนั้น อีเจ้ดูดูข้างล่างดูสวยมากเลย นวดมันงามนวลนวล ปาดเอาละเอาละแม่นัดจะเก็บดอกนี่แล้วทุกคน โอ้ยคืออุปุอยู่ ทำไมกูกรี๊ดจริงกรี๊ดจังไม่เข้าใจ ใครมากับกูนี่ไม่หลงป่าหรอก ป๊าดนั่นเด้อดอกเห็ดพุ่นพนักงานอพยพอยู่พุ่น
คนต่างดาว
คนต่างดาว โอ้โห นี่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  นี่ได้จ้ะ โอ้ยอันนี้มันเป็นเชื้อราแล้ว นี่
บ่มีผู้ใดมาเก็บมันเนาะ
นี่มันเป็นเชื้อราแล้วโปแลนด์มันไม่เข้ามาลึกขนาดนี้
แม่จะบ่เก็บเอาบ่ เอาบ่
ไปต่อ
เอาเลย มันก็เอา
ไปต่อ เยปุ๊กแกเอาแต่ดอกตุกปุ๊ไง
เดี๋ยวสิไปหาตัวจังซั่นมันก็ยาก
นู่นแล้วป่าขี้หมาเท่านั้น <laughs> เดี๋ยวไปป่าขี้หมากันนู้นฝั่งไอ้ส้มมาต้องเดินฝั่งนู้นเลย ไปเลย ปกติทางนี้มันก็ขึ้นเด้อนั่น
มีแต่ดอกบานๆนั่นเลย พุ่นน่ะฝั่งนู้นน่ะ นัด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 
ใช่
นัด
อันนี้มันคือเป็นจังซี่
บานหมดแก้
มันบ่มีไผมาสู่เขามาแต่ว่าเขาบ่รู้
ใส่เบียร์กับยายเหยียบมันด้วยนะตรงนั้นใช่ไหมนะ
บ่แม่น กินได้นี่คนกินก็กินได้นี่ ไปโอ้ยเจ๊ทำไมฝั่งนู้นถือเรืออยู่บาดมันไอ้นี่บัดแล้วหาต่ำกว่า
ทำไปได้ไงบ้านเนี่ย
เอ้าก็ข้ามแม่ข้ามแม่บาดนั่นเด้อดงเฮ็ดชู
โอ้ยกูละสิตาย
<laughs> เอาข้ามแม่กระโดดแม่ ไปแม่
ตกหน้าเลย พุ่นน่ะ
เจ๊เขามีบูธบาดพุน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 
ถ้ามีคนมาเก็บเร็วนะ
เอ้ยถ้าโปแลนด์มามันเอาไปหมดเลยน่ะ
เขาไม่รู้
ไอโปแลนด์ไหมมันเข้ามาทุกปีมันก็จะเข้าอย่างนี้เลยโปแลนด์
คนมันเก็บเอา
เออ เอ้ยเทามึงก็เอาไป
เออ
เจนบอกว่าให้เอาดอกเขา
เขาไม่เอาได้ดอกเขา
<laughs>
เราไม่เอาหมดเลย
ปะปะกูลงดินลงจมดินแล้วกูเอาละกู อ๋อ คลิปมันก็อาจจะไม่ดีเท่าไหร่เพราะว่าเดี๋ยวจะพาไปดูต่างด้าวเก็บเห็ด ไปเลย เนี่ยป่าเนี่ยกูมาทุกปีแล้วสู คราวนี้มึงก็หูป่าแล้วมึงก็มากันเองได้ แต่มึงต้องเข้ามาข้างในเท่านั้นนะ เห็ดอยู่ข้างใน
โอ้ยอันมันขึ้นล่าเบิดแต่เด้คุณน่ะ
ฝนมันตกแห้งซ้ำนั่นติสูฝั่งแถวเนี้ย
โจโก้จะเกี่ยอยู่พุ่น
มันก็ขึ้นล่าทุกปีเลยเห็ดฝั่งนี้ก็ได้
บ่มีผู้ใดเข้ามา
เขาบ่รู้บ่มีไผรู้คันนัดบ่เคยพามาเขาบ่หุยลี ปาดอันนั้นข้างหน้าให้ขึ้นราครับพี่น้องไปกันเลยวีติมไปดูกันต่อไปนี่คือป่านอร์เวย์ ป่านอร์เวย์แม่นัดเดินป่าไม่มีทางหลงป่าหรือหายสาบสูญนะเพราะเสียงแม่นัดดังมากจริงๆว้ายดูได้ได้เห็ดสวยโอ้นี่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 โอ้โห เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยคือมันตื่นเต้นนะคือมันตื่นเต้นนะคะมันตื่นเต้นนะคะ ไปต่อเลย อันนู้นแก่แล้วนู่น นู่นนู่นนู่นดูดอกนี้สิ ว้า ชุบชุบโอ้ยเอาอย่างนี้เลยจ้ะ ตัดมันเลยจ้ะเดี๋ยวมันขึ้นมาอีกปีหน้ามันจะขึ้นหนักกว่าเดิมอีก เพราะการตัดแบบนี้ปีหน้ามันก็จะขึ้นมาดี
จะตายมันขึ้นล่าเนาะ
มันจะ มันขึ้นลานนี่ไงมันขึ้นหมดเลยนี่
คุณน่ะ
อย่างเงี้ย
ตั้งอยู่หุ่นสองดอกสามดอก
ปาดคือปีที่แล้วเนาะมันจังซี่เลย เข้ามาบ่ทันมัน
ถ้าเรามาเก็บเร็วนะถู
ก็คือบ่มาล่ะสูเจ้าอยู่บ้าน อีเจ้ยมดแต่ไปพักร้อน
มาได้ไงไม่มีขาไม่มีคนพามา
เอาปูเด้
งานที่หลัง
บอติ ปูก็ขี้ข้านเป็นเนาะสู โอ้ยมึงเอ้ยมีแต่ดอกแตกบ้านตายดอกแตกนี่แหละ ป้าดมึงต้องป่าขี้หมาซ้ำนั่น นี่มันจะขึ้นราทุกปีเลยนะตรงนี้ไม่เข้าใจเลย ฮูนเห็นไหมจ๊ะ โอ้ ไม่ได้เอาขามาตั้งนะคะทุกคน นี่เห็ดมันจะขึ้นรานี่เห็ดขึ้นราเพราะว่า มันโดนน้ำเยอะมันก็จะขึ้นรา
ปาดเอาตรงนี้เด้ เขามาเก็บตรงนี้เนาะ
อันนั้นเด้อันโปแลนด์ ว้าตุ๊บปุ๊อยู่ทุกคน ตุ๊บปุ๊อยู่นะคะ โอ้นั่นคือพวกอพยพเข้ามา อพยพมาแต่ใส่กันจ๊ะ
เฮ้ย
เฮีย ภาษาเฮียอะไรวะ
นี่
โอ้ยมึงดู โอ้ยหามไงพี่ใหญ่คักแท้ทั้งพ้นโอ้ย โอ้ยโอ้ยไอคนอพยพมันหนักแล้วพี่น้อง โอ้ยดอกเพอเวอร์ภาวะ
ให้วอยกูเข้ากล้องเลยสิ ปุกกี้เร็วๆปุกกี้เยอะมากเลย
เอาจริงๆเนี่ยปีที่แล้วกูเก็บตรงนี้แหละมึงเชื่อกู เก็บโอ้โหดอกใหญ่มึงโชว์ดอกใหญ่กูแน่ มึงโชว์ดอกใหญ่กูแน่พวกอพยพ ดู โอ้ย
กูตกน้ำสุดๆด้วยกัน
ดู มันโน่นคลานถึงขั้นกับคลาน
อันนี้มันแก่วะ
แก่ว่ะเขามึงเก็บสิ
แก่แล้ว
มึงเก็บไปให้คนอื่นกิน นั่นดอกแก่ทุกคน
ให้ดอกของเป็นเสือ
แม่ ดูมันบอกว่าแก่แล้วดูเห็ดที่มันเก็บนะ
เขาไทยเลย
มันไม่แก่หรอวะ
เก็บไป
อะ แบบไปปล่อยไว้ที่บ้านให้มันขึ้นไงมึง ปาด นี่
ไปทางไหนต่อ
อพยพมาแต่ใส่จัก